อะไรนะ
หัวใจล้าลง เหมือนมันล้าลงอ่ะ ไม่หรือมโนไปก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยแม่มาเที่ยวก่อนนี้
ใครแม่อีกแล้ววะ
จุมจีเนี่ยมาเที่ยวก่อนมัน ถึงเดือนแล้วยังมาอีกเนี่ย
อืม
ถึงเดือนยัง
ยัง
ทำไมมันถี่เขาเรื่อยวะ
อืมมันจะไปแล้วงี้เหรอ
หรืออย่างนั้น หรือยังไง เออ
เข้าโรงงานบ่อยอย่างเงี้ยเหรอเช็คศูนย์บ่อย
ใช่เดี๋ยวมาเช็คศูนย์อีกแล้วเดี๋ยวมาเช็คศูนย์อีกแล้ว
อืม
โอ้ ไม่ไหวแล้วมั้งจุมจี
อืม
ถ้าไปก็ไปไม่ไปก็อย่าเพิ่งไป
อืม
เออ
ก็ค่าเท่ากันเนาะ
มัน ค่าเท่ากันไม่ไม่มีข้อต่อรองหรอก
อืมแล้วพูดทำไมอ่ะ
เพราะฉะนั้น เพราะ
ทำร้อนดีกว่า
อืม ไอ้ทำร้อนเนี่ยไม่ต้องกระโดดมันมีท่าอื่นไหมที่มันไอ้ กระโดดแข้งขามันเลยเนี่ย
แกล้งลุกนะจะทำจริงนะ
อืม
อ่ะแกล้งลุกครับไปแกล้งพลิก แกล้งพลิกพลิก นั่นแหละ ทีนี้ความถี่หรือความเร็วอ่ะก็ให้เร็วกว่าเดิมอ่ะพลิกกลับ หงายกลับมา เร็วกว่าเดิมพลิกกลับด้าน นั่นแหละ เนี่ย